สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tadum Channel นะคะ วันนี้มีวิธีการทำเค้กไมโครเวฟง่ายๆมาฝากกันค่ะ สามารถทำในรูปแบบคัพเค้กหรือว่าเป็นเค้กก้อนใหญ่ได้เลยนะคะ แถมใช้เวลาแค่ 2 นาทีในการทำไมโครเวฟค่ะ โดยวิธีการนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะสำหรับคนที่จะมีเพื่อนมาหาหรือว่ามีงานปาร์ตี้แต่ไม่มีเวลาสามารถนำวิธีนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ โดยเราจะใช้เนยจืดนะคะที่ 30 กรัมค่ะ โดยเนยจืดนี้จะต้องนำออกมาไว้ที่อุณหภูมิห้องก่อนนะคะ ให้เขามีลักษณะนิ่มค่ะ จากนั้นก็ทำการใช้ตะกร้อนะคะ ตีเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปที่ 50 กรัมค่ะ แล้วก็ตีผสมกัน ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะที่ 1 ฟองค่ะ แล้วก็ตีให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งเค้กนะคะที่ 55 กรัม แล้วก็เติมเกลือประมาณ 1 ใน 4 ช้อนชาค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆใช้เป็นเนยเค็มนะคะ ก็ตัดตรงเกลือลงไปค่ะ ใส่ผงฟูที่ครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็ทำการร่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ทำการผสมนะคะ ให้ตัวเนื้อแป้งเนี่ยเข้ากับตัวของเหลวค่ะ จนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วเราก็จะนำมาใส่ในคัพเค้กหรือว่าเป็นชามที่สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ จากนั้นนำเข้าไมโครเวฟนะคะที่ 2 นาทีค่ะ นี่นะคะเขาก็จะฟูขึ้นมาเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเราจะตัดส่วนบนออกนิดนึง เพราะว่าเราใส่เค้กเยอะเกินไป ถ้าเพื่อนๆทำนะคะ ก็กะปริมาณให้ได้ 3 ใน 4 ของถ้วยก็พอค่ะ อย่าให้มากกว่านั้น ไม่งั้นเขาจะฟูขึ้นมาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเราจะเห็นว่าเนื้อเค้กเนี่ยมีความนุ่มมากๆเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบที่มันฟูขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บีบหน้าลงไปค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะนำ ด้านบนออกนะคะ เพื่อที่จะให้บีบออกมา มีรูปร่างที่สวยงามค่ะ ต่อมาเรามาทำในส่วนของวิปครีมกันนะคะ ก็ใช้วิปครีมค่ะ ถ้าใครที่วิปครีมเขาไม่หวานก็เติมน้ำตาลไอซิ่งลงไปนะคะ ตามปริมาณความชอบเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นวิปครีมหวานก็ไม่ต้องเติมน้ำตาลค่ะ จากนั้นก็ตีจนกระทั่งเขาฟูเลย นะคะเราได้ตัววิปครีมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาแบ่งเพื่อทำเป็นสีตามที่เราชอบเลยค่ะ วันนี้จะทำ2สีนะคะ ก็จะแบ่งตัววิปครีมเนี่ยเป็น2ถ้วยค่ะ จากนั้นก็นำใส่ถุงบีบนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้เป็นหัวบีบ 1M ค่ะ ต่อมาเราจะใส่เป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบีบสีเขียวกันค่ะ จากนั้นก็จะโรยด้วยเกล็ดน้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆทำเป็นบีบเป็นชั้นเดียวนะคะ เป็นรูปดอกกุหลาบ ก็ไม่ต้องโรยก็ได้ค่ะ วันนี้ชอบให้วิปครีมเขาเยอะหน่อย ก็จะทำให้เขามีแนวสูงหน่อยค่ะ นี่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคัพเค้กสามารถใช้เวลาไม่เกิน 10 นาทีเลยนะคะสำหรับการทำคัพเค้กหน้าตาน่ารับประทานแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆลองนำไปทำทานดูนะคะ